Good morning, Mom. How are you? <laughs> You visit me. Welcome, Mom.
Hello, Kanya.
Hello, Dad.
How are you, Kanya?
I'm very well.
I'm visiting.
<laughs> Thank you.
I'm visiting you. How are you? Lekker soos 'n cracker.
Ah. <laughs> Come in, come in.
Must I take off my shoes?
No, you can walk in. We just easy Thai way.
I will.
<laughs> Yes, Mom, come in, come in, come in. Matthew sitting waiting. คุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมวันแรกนะคะ วันนี้ เตรียมอุปกรณ์มาตัดต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ หนาวอากาศหนาวท่านผู้ชมหนาวมาก นี่คุณแม่มาเยี่ยมครั้งแรกนะคะ เข้า Take mom sit.
Winter is here again. Time to make money.
Yeah, time to make money. Yes. คุณแม่มาเยี่ยมวันแรก Happy Dad, you ready?
I'm ready, yeah.
<laughs> Big egg, big egg. <laughs> Take a sit and coffee first. เอาตัวไอ้นี่ออกค่ะ ตัวไอ้นี่นะคะ มันเกะกะเอาประตูเอาหน้าต่างเอาโต๊ะใหญ่ทำงานเข้าไม่ได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่กัญญาจะเอาตัวนี้ออกไปเลยนะคะ คุณพ่อเตรียมอุปกรณ์มาทุบเรียบร้อยวันนี้นะคะ ได้ขนมคุกกี้ค่ะ คุณแม่คุณพ่อมาเยี่ยมนะคะ วันนี้เราก็ได้ขนมคนละห่อคนละถุงนะคะ อันนี้ก็อร่อยหวาน ตัวนี้ก็เป็น รสขิงนะคะ เพื่อสุขภาพ ครั้งแรกของการมาเยี่ยมเยียนนะคะ บ๊ายบาย หนาวมาก ไว้เจอกันค่ะ งานเยอะวันนี้เสาร์อาทิตย์นะคะ
You're lucky we just went round the corner.
Go. Bye bye.
ออกแล้วกว้างขึ้นค่ะ โอ้ยดีหน่อย เอาโต๊ะเอาเก้าอี้เอาโซฟาเข้าจะได้สะดวกสบายขึ้นค่ะ